เอาไล่กันจังหน่อยเนาะไล่หยอกกัน
โอ
แต่ยัง้น้อยๆพุ่น
น้อยสิบปลายปีแล้ว ไล่หยอกกันแล้ว ไล่ไปแล้วมาขวาไม้พนักเพื่อนเลยตกตกเพื่อนนะคือ
อืมอืม อืม
เพิ่นได้เอาหัวต้องคนแล้วก็ได้เอาไปหาหมอแล้วเพิ่นซักเหือเชือกยาแล้วก็ มาแล้วก็บ่ได้กินข้าวเลยพอดีเจ็ดมื้อพอดีฮอดขวบ
โดย
บ่กินข้าวหั่นบ่
บ่กินนะ
อื
ไม่แต่ห้า
ม
ตกเฮือนน่ะ ก็ได้บ่กินข้าว
หรือว่าแบบ สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนกลับมาพบมาพ้อกับสาวบัวอีกแล้วน้องพ่อแม่พี่น้องกลับมาพบมาพ้อกับสาวบัวมื้อนี้กับพี่แหละพ่อแม่พี่น้องเลย อ่ามาทงไห้ทงหน้าพี่แหละเนาะ อ้ามีแต่มันพ่อแม่พี่น้องเลย มื้อนี้ก็มาหาทางงา สาวทองชาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ได้ยินข่าวข่าวว่าเพิ่นก็ มีอาการแบบเดียวกันกับอาน้องมะนาวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่เพิ่นก็นอนอยู่ทงไห้ทงหน้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะชาวบัวเข้ามาเป็นครั้งแรกเนาะก็ยังบ่เคยเข้ามา อ่านี่แหละพ่อแม่พี่น้องเถียงหน้าเพิ่น ไปเดี๋ยวจังใดเฮาก็ขึ้นไป หาทางน้องเพิ่นก่อน อืมเถียงอ่าหน้าเพิ่นก็ถือว่า เถียงนาสูงแน่เนาะพ่อแม่พี่น้อง อืม ช่วงลมๆเนี่ยก็หนาวพ่อแม่พี่น้องเลย
แปดปีเก้าปีแล้ว
อืม
เก้าปีแล้ว เขาเป็นแบบนี้เห็นไหม
อ่ะสบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายดี
โอ้ยสบายดีเด้อน้องละ อืมๆอ่ะแม่นิดไหมเนี่ย
เราเป็นยังอายบ่
นี่บ่เป็น
ฮะ
แม่แม่ยับมาใกล้ๆคนนี้
อืม
เพิ่นบ่ได้ตีบ่ เพิ่นบ่ได้ตีเจ้าบ่เป็นคนมาใกล้เอ้ยใครอยู่
บ่บ่ได้ตี
อืม
บ่ได้ตีจักเทื่อแล้ว
อืม
เพิ่นเป็น
ชื่อ
มาได้จักปีแล้วเห็นไหม
แปดปีเก้าปีแล้วค่ะเป็ดมัน
แต่นอนอยู่หน้าประจำบ่
เป็น
แต่มันเป็นชีวิตก็อยู่เฮือน
อืม
เป็นอะไรถึงเป็นแบบนี้
อืม ก็จะเป็นชีวิตเนาะ
แม่น
แม่นทำอิฐทำบ่ออก
ชีวิตน่ะเพิ่นก็ ตกเฮือนเลย
ตกเฮือน
<coughs> ตกเฮือน
โดยแม่อาจก็ขออนุญาตเว้าดังๆเด้อลูกบ่มีไมค์
ตัวน้อยๆ อืม
ตกเพื่อนนี่ตอนอายุจักปีแม่
<coughs> อายุสิบสี่สิบห้าปีนี่แหละ
แต่ตอนตอนนี้เพิ่นอายุจักปีแหละ
ตกเฮือน ยี่สิบห้าปี
ยี่สิบห้าปี
อืม
โอ้เพิ่นเคยแต่งงานแล้วบ่แม่
อืม
บ่ บ่ยังบ่เคยดิ้นหาบ่าว
อ่า
สาวโสดเลย
อืม
อืม
เพิ่นอายบ่โดยจังได๋ที่หันหน้าไปทางขวาถ้าปกติเวลาแขกคนบ่มานี่เพิ่นก็แบบนี้บ่
ชื่อแล้ว
โอ้มีแต่หันหน้าเข้าเจตลอด
อืมอืม
ทั้งทั้งน้องเพิ่นบ่ได้ปากบ่
นี่บ่บ่ปาก
แม่นเพิ่นบ่ได้ปากบ่ได้เว้าบ่
บ่บ่ปากได้
อืม
เอามือเพิ่นเป็นหยังแม่น่ะ
อาชีได้ถึงก่อนเนี่ย
แบบนี้ตลอดบ่
จัก
อืม
ว่าสร้าง
มันตี
เป็นแบบนี้น่ะ
อ่ะเฮ้ย ยับไปแน่น้อยหนึงเนาะ
โดยโดยอาจจะมานั่งที่สาบัวมานั่งข้างใกล้ที่ใกล้กันนะ
มาไปนั่งกัน
อืม โดยโดย
อ่าคือมือเพิ่นนี่เป็นแบบนี้นี่โดนแล้วบ่หรือว่าแต่ก่อนคือว่าเพิ่นเป็นแบบนี้
ตะเกียกก็ มันก็สิบ่ได้เป็นแล้วมันหาก็สิเป็นนี่แหละ
อ๋ออันเริ่มมีอาการแบบนี้เนี่ยโดนแล้วบ่แม่
อืม
ประมาณสองปีนี่แหละ
เวลากินข้าวกินน้ำนี่แม่ต้องป้อนบ่
กินเอง
เอ้าจับจั่งใดเพิ่นกินได้อยู่แต่ว่า
กินได้อยู่
โอ
ข้าว
อืมอื้ม
สาทองลองเอาขนมให้เพิ่นเนาะ
เอาซะเอามาสิรอขนมเพิ่นก่อนเด้อเด้อ
กินเอง
อันนี้เฮ้ยชื่อนั้นได้ก็ลืมชื่อซะนะ
สา
ชื่อซา
ชื่อสา
ทั้งแม่เด้
อ่า ซาซา
แม่ละมูนแม่
ขนมนี่
แม่มุน
อืม
โอ้
โอ้
เอาบ่
ลูกสาวนี่น้องสาเนาะ
อ่าแม่อะ ไว้ให้เพิ่นกินนี่
ขอบใจ
โดย
อืม
เป็นจังใดเนาะคือบ่ปากบ่เว้านำเอื้อยเนาะมื้อนี้เนาะ
แบบว่าอยู่นำกันกับครอบครัวก็เว้าอยู่บ่
อืม โอ้ว่าอะไร
บ่เว้า
อืม
อยากกินหยังก็บ่เว้า
อืม หักฮู้ฮู้อยู่บ่แม่
บัด โอ้อยู่
อืมเวลาเฮา
อืม
ไม่ได้
เว้าหันเว้านี่แล้วเพิ่นฮู้เบิดเนาะ
อืม โอ้
อื
อืมอืมอืม
ม
เพิ่นแบบบ่ได้นั่นบ่บ่ได้อาละวาดอีหยังบ่
อืม บ่ อาละวาดตัวเอง
อาละวาดตัวเอง
อืม
ตีตัวเอง
อ๋อตีตัวเอง
หากบ่ได้ตีแม่บ่
บ่
อืมอืม
ตีตัวเองทำร้ายตัวเองไงนี่
บัดเครื่องของนี่เพิ่นบ่ได้ดึงบ่ได้หยังบ่
บ่บ่ได้เฮ็ดหยัง
อื
มีแต่ตีตัวเอง
ม
คือเป็นมาเจ็ดแปดปีนี่คือทั้งแม่นี่เคยไปปินไปปัวไปรักษาอยู่ไสบ่
ตีตัวเองว่าจะตี ไป
อ๋อไปหมอไสได้แม่
ไป
ไปห้องหมอสวรรค์นั่นเด้
โอ
ไป
โดย้
อื
สองบ่อนสามบ่อนไป
ม
เพิ่นว่าจั่งใดแม่
โดย
อืมเพิ่นว่าประสาทร้อน
ประสาทร้อน
ประสาทร้อนอ๋อ
แล้วนี่ทั้งแม่นี่ได้ไปรับยามาให้เพิ่นกินนี่ใช้เวลาโดนบ่
ให้กินนั่น <coughs> แต่เป็นชีวิตมันได้ต่อมาเลยกินนะกินแล้วก็กินมาหลายปีเติบได้หาหกปีบ่กินยานะ
อืมอืม แต่บ่เซาบ่
บ่เช้า
แต่ตอนนี้ทั้งน้องเพิ่นก็ยังได้กินยาอยู่บ่
บ่ได้กิน
ก็คือปล่อยเลย
อืม
อืม
บ่ได้ให้กินนี่กินแล้วมันสินอน
อ้าว
กินยาแล้วมันสินอนนอนผ่านมื้อมันก็บ่ลุก
อ๋อคันได้กินยาที่ว่าหมอเพิ่นให้แล้วนอนหมด
อืมอืมอืม
เออ
มื้อเลย
นอนผ่านมื้อ
ก็บ่ลุก
บ่ลุก
คือจากตอน
อืม
เป็น
นี้กับแต่ก่อนนี่ แต่ก่อนนี่เห็นทั้งน้องเพิ่นนี่เวลามีงานทั้งน้องเพิ่นสิไปมักไปม่วนไปซื่นไปฟ้อนเนาะ
โดย
แม่น
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าเดี๋ยวนี้น้องเพิ่นได้ไปคือเก่าหรือ
อืม
บ่ไปไส
บ่ โอ
อยู่แต่ไร่แต่นา
้
อืมอืมอืม
อยู่แต่ของเก่าบ่ได้ไปไสเด่น
แต่แม่ก็
ยินเสียงตู้หลังก็ยังบ่ไปซ้ำ
โอ้แต่ก่อนนี่แม่ผูกมัดไว้บ่
อ๋อ
บ่ได้ผูกตะกี้ก็
โอ้แต่แต่หากบ่ไป
บ่ไป
อื
อืม
แต่กี้น่ะเห็นแบบว่านี่
อืม
แม่นี่มีลูกจักคนเลยแม่
มันเป็นตอกเตียงตู้เนาะไปแล้วก็เต้น
หกคน
หกคนก็คือมีครอบครัวเบิดยังยังเหลือแต่
เพิ่นเป็นคนคนเท่าใดแม่
มีเบิด
ทั้ง
ยังบ่มีแต่อ้ายเพิ่นนี่กับเพิ่น
บ่แม่เพิ่นเป็นลูกหลาบ่
ลูกหลาน
อืม
ลูกหลาก็เป็นแบบนี้เนาะ
สุดท้าย
นางเอ้ย นาง
ลูกหลานเพิ่นจะได้กินแห้งกับแบบนี้
อื
อืม
เนาะ
ม อาการเพิ่นแรกๆนี่ก็คือเพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นแบบใดแม่
ตอนเริ่มเป็นตอนแรก
เป็นตอนแรกก็ได้โตมาแล้วเป็นตกเฮือนแล้ว
อืม
ว่า
สาเหตุก็คือตกเฮือนว่าซั่นซะเพิ่นว่า
อืม อืม
เดี๋ยวสิให้แม่เล่าเล่าให้ฟังเนาะ
อืม
แม่นๆ
อืม
เป็นจั่งใดตกเฮือนเฮ็ดจั่งใดจั่งตกเฮือน
อืม เอาไล่กันจังหน่อยเนาะ
โอ
ไล่โยกกัน้
โอ
แต่ยังน้อยๆพุ่น
้
น้อยสิบปลายปีแล้ว
สิบห้าปีแม่เพิ่นว่า
ไล่โยกกันแล้ว ไล่ไปแล้วมาขวาไม้พนักเพื่อนเลย
อืมอืม
อื
ตกเลย
อืม
ม
เพื่อที่จะเอาหัวลงก่อน
อ้อ
อืมอืม
อืม
ก็เลยเป็นแบบนี้ว่าซั่นซะเนาะ
อืม ตกเพื่อนนะคือ เพิ่นได้เอาหัวลงก่อนแล้วก็ได้เอาไปหาหมอแล้วเพิ่นซักเหือชักยาแล้วก็ มาแล้วก็บ่ได้กินข้าวเลยพอดีเจ็ดมื้อพอดีฮอดขวบ
โดย
บ่กินข้าวหั่นบ่
บ่กินนะ
อื
อืม
มีแต่ห้า
ม
ตกเฮือนน่ะ
อืม
ก็เลยบ่กินข้าว
หรือว่าแบบว่าเพิ่นวินเพิ่น
อืม สิแม่น
เนาะเพราะว่าเราเอาทั้งหัวลงเลยเนาะ
อืม
อาๆๆ
เพิ่นก็เลยแบบบ่ได้เว้าบ่อยู่กับพ่อกับแม่แต่นี่ก็บ่สนหยังบ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่บ่ได้ชนหยัง
นั่งแบบนี้
มีหยังกินหยังกินก็บ่ได้ชน
ไปทางใดก็บ่
อืม
อืม
ได้ไป
ไปเด้บ่ได้ไป
ลงลงหลุมไปหานี่ก็บ่ได้ไปเนาะตามนี่ก็
บ่ลงเลยนี่ วางหันวางมันยังหันอยู่มันลงอยู่ลงไปย่างซกเช็คมันขึ้นมา
อืม
อืม
อันนี้เป็นจั่งใดเมื่อยบ่ซักหือซักยาให้อยู่บ่
มัน เอาเมื่อชักเมื่อนั้นนั่น เล่นปุ๊บนะ
เอ้า
ย้านเข็มยา
เออ
แม่น
อือๆ
เพิ่นแล่นได้อยู่ย่างได้บ่นี่
เออ ตอนนั้นยังย่างได้อยู่เลยนี่ก็
อืม
ไล่ก็ลูกก็ไปแซ่นะจับไปจับตกไปนะ
อืม
ผู้สาเหตุนี่เป็นนำหยังเนาะจั่งว่าย่างคือเซคือสุดคือ
โดนสิก
หลังจากที่
เซแท้
มันบ่ได้ไปเด้มันอยู่ของเก่า
อั่น เพิ่นฮากเพิ่นหยังแล้วก็ตั้งแต่ตอนนั้นก็คือเป็นมาเลยบ่แม่
มันก็ซึมมาแล้ว
ซึมแล้วก็
เป็น หน่อยๆหน่อยมากก็เป็นนักเข่านักเข่าแล้ว
ตอนเพิ่นมาที่แรกนี่ก็เพิ่นก็รู้จักอยู่บ่ทางแบบว่าแบบพ่อแม่อิหยังรู้จักเบิด
จักอยู่
อืม
อื
จักอยู่แต่ท่านได้เป็นนั่นนะ
ม
แต่ว่าทั้งน้องเพิ่นนี่ช่วยเหลือตัวเองได้อยู่บ่แม่
โดย
บ่ได้
อาบน้ำอาบหยังเข้าห้องน้ำบ่แม่
แม่อาบให้
อื
โอ้
ม
มีผมมีหยังแม่อาบให้สินเชื่อชงแม่นุ่งให้
อืม
ตัวตัวเองยังบ่ได้อันนี้
โอ้
สร้างเป็นแท้คนจบเจือเนาะ
อืม
แต่เพิ่นเริ่มช่วยตัวเองบ่ได้นี่ โดนแล้วบ่แม่
โดนแนบ โดนแนบมัน ปีนปีปลายเพิ่นได้เฮาได้อาบน้ำอาบใน
โอ้แต่ก่อนนี่เพิ่นดูแลตัวเองได้เนาะ
อืม แต่ก่อนน่ะเพิ่นอาบเอง
แต่ก่อนนี่ทั้งน้องเพิ่นนี่เป็นคนหน้าตาจบงามเราเห็นเนาะ
อืม แต่ก่อนเพิ่นบ่เป็นหยังในน้ำอาบเองอาบมื้อหนึงสิเทื่อ
แม่น
เป็นคนใบหน้างามเลยแต่
เทื่อ
อืม
ก่อนนี่
ทั้งน้องก็ได้ร่ำได้เรียนอยู่บ่
อืม เรียน
เพิ่นเรียนห้องหยังอะ
ปสามขึ้นฮอดปสามบ่ได้ออก
ปสามได้ก็หลังจากเพิ่นได้ตกตกเฮือนมื้อนั้นแล้วก็คือบ่ได้ลงเลย
อืมจ้ะ บ่ลงยาเลย
อื
บ่ไป
ม
แม่ก็ได้พาเพิ่นไปหาปิ่นหาปัวแบบทางหมอแบบ
อืม
หมอลาวเราบ่
หมอไสยศาสตร์
แม่นหมอไสยศาสตร์
อืม นั่นทั้งไปหลายอะนะตะกี้แต่ก่อนทั้งหลายน่ะไปจนจะ
อืม
เคยนับอยู่ว่าแม่มาจากหมอ
คู่ก็ได้ โอ้ยนับบ่คู่ได้เนาะหลายโพด
ถ้าไปเบิ่งน่ะเพิ่นว่าจั่งใดซะ
มันก็ลืมแหละ บ่จักความสิเว้าเพิ่นกะ
คือไปเบิ่งแต่ละหมอนี่เว้าคือกันอยู่บ่
จักเพิ่นสิว่าหยัง บ่คือนะ
อ๋อเพิ่นว่าจั่งใดไปเบิ่งอะแม่
บ่คือ ไปผู้หนึงว่าผีเฮ็ดไปผู้หนึงว่ามันยังจักมันยังเนาะผู้หนึงว่าประสาท ไปหาว่าเพิ่นว่าประสาทเป็นประสาทโรคจิตว่ะ
อืม
สะโรคจิต
อืม
อืม เพิ่นก็ว่าแนวนั้น
ก็คือปัวมาเบิดแหละเนาะ
สร้างเบิ่ง
ปัวได้อปัวหลายได้อ
อืมๆ ก็ถือว่าเบิดหลายได้แต่ก็บ่เซา
อืม หลาย บ่เศร้าได้
คุมื้อนี้ก็มีแต่นอนไร่นอนนา
นอนนาบ่ไป
แต่เพิ่นก็คือเถียงสูงแท้เพิ่นบ่ย้านเพิ่นตกเพิ่นหยังบ่เวลาเพิ่นลงแบบ
เพิ่นก็สิลงทางนั้น
โอ้
โอ
โอ
ลงทาง้ซาน
้มีสองทาง
อืม
เวลาอันทั้งน้องเพิ่นลงนี่ก็เพิ่นก็รู้จักอยู่เนาะแบบ
จับข้างในแล้วจับ
อืม
ไม้ได้ลง
หรือว่าแม่พาลงบ่หรือว่าจั่งใด
ลงเองบัดอย่างลงนะเคนลง
อืม
อืม
บัดขึ้นก็นักแข้งนักขาแล้วบื้นขึ้นนะ
เพื่อคันใดขึ้นเนาะ
อืมอืมตั้งเทื่อก็เฮาชุกขึ้นนำ
โอ้
อืม
ไปเบิ่งแขนน้องของเพิ่นนี่คือแบบบ่มีเคือมีแฮงแบบคือลอยเนาะ
ยันว่า
อืม
ยันว่าน้องเพิ่นแบบอาละวาด ถิ่มเครื่องของบ่
หรือว่า
บ่บ่เฮ็ด
แม่นเนาะ
หรือว่าตกเรือนตกชานแล้วมันผิดเส้นผิดเอ็นบ่เอ็นพลิกเอ็นหยังบ่เนาะจั่งว่าจั่ง
อืม อืม
ตอนตกใหม่ๆนี่ได้
เป็นได้
ว่า
พาไปหาหมอบ่
ไป
โอ้แต่ให้เพิ่นเอ็กซเรย์หยังเบิ่งบ่
อืม เพิ่นจักเพิ่นเฮ็ดหยังได้เพิ่นเนาะเขาห้องเขาหยังแล้วเนาะเพิ่นสิจะได้เบิ่งว่าเพิ่นสมอง
อืม
แต่เพิ่นว่าเป็นหยังอยู่บ่
ว่า สมองเพิ่นเป็นนะสมอง
โอ้โอ้
อืมแล้วก็
สมองเคลื่อนนะ
แล้วก็ปัวอย่างต่อเนื่องเลย
อืมปัวปัวต่อมา
อืม
คือว่าแล้วเนาะทางน้องก็บ่ดีบ่เซา
ปัวต่อมาเลยมันหัก มันหักเป็นไปนำไปเลยนะ
แต่ว่าหมอทางฝั่งไทยทางแม่เคยไปแล้วบ่
บ่ได้ไปเทื่อ
อ๋อคือแบบปัวแต่ในอยู่ในลาวเนาะ
ในเมืองเฮานี่แหละ
แต่ว่าทางฝั่งไทยยังบ่เคยไปจักเทื่อเนาะ
ไปบ่มีเงินไป
อืม
อืม
ไปพุ่นมันสิมีเงินหลายเลยเนาะเฮาบ่มีปัญญาไปบ่มีเงิน
การใช้จ่ายก็หลายเนาะถ้าว่าข้ามไปพังนะ
บ่มีเงินก็บ่ได้ไป
ตาน้องเพิ่นแบบนี้ตลอดบ่หรือว่าเพิ่นเคยมืนเต็มหน่วยอยู่แม่คือเวลาอยู่กับแม่นี่
อืม
ตั้งเทื่อก็รับตั้งเทื่อก็มื้น
แบบจัก
อืม
อืม
แบบเพิ่นคล้ายๆคับตาหรือว่าจังใดเนาะ
อืม
ก็
เพิ่นเป็นโรคหยังเนาะอยากรู้เด้เนาะ
ประสาทเนาะเสร็จแบบเสร็จเพิ่นตีงเนาะแบบพยุกพยุก
อืม ตั้งเทื่อก็รับนั่งอยู่ก็รับตา
ตอนที่อันทั้งน้องเพิ่นตกใหม่ๆเพิ่นก็ยังได้เว้าได้คุยกับแม่บ่เวลา
อุ้ย
ออกมาแต่หาหมอ
อุ้ยยังเว้าได้อยู่ตอนนั้น
อืมแต่ตอนตอนนี้ได้จ้ะแม่
เว้ากับแม่อยู่ ตอนนี้บ่ปากนี่
บ่ปากเลย
บ่
ลนนะบ่ที่เพิ่นบ่ปาก
โอ้ยเป็นทอด ปีปลายแล้วทอดสองปีแล้ว
โอ
บ่ปาก
อืม
้
ตอนที่เพิ่นยังปากยังคุยได้นี่ก็คือเพิ่นก็ยังแบบ
อืม
อ่ายังจำหันหนีได้อยู่เนาะ
อืมได้ตอนเอายายังกินได้ตอนนอนนี่
อืม อืมอืม
กระทั่งแม่ตอนนี้ก็บ่ได้พาไปหักรักษาทางใดเลยเนาะอยู่แต่ไร่แต่นา
บ่ได้ไปอยู่ซื่อว่าจักทางไปได้นี่นี่น่ะ
อืมเพราะว่าทางน้องบ่บ่เศร้าบ่อะไรไอ้นั่นเนาะ
อืม เนาะเรือมันเป็นจั่งใดเด้เนาะ
ไปทางใดก็สิว่าเบิดปัญญาไปดอกจักทางเดินว่ะไป
อืม
เบิ่งหยังนั่นน่ะ
ทางใด
มันมีความมัน
อืม
เงินคำเจ้าก็บ่มีบัด
แม่ อยากถามความในใจแม่เนาะ
แบบไปเบิ่งไปหยังอยู่บ่แม่แบบ
อยากถามความในใจแม่เนาะ
ฮะ
อ่าแม่คิดว่าจั่งใดก็คือทางน้องเพิ่นเป็นแบบนี้หั้นนะ
ว่าจังได
อยากให้ดีให้เศร้าอยากให้มีผู้ช่วย
บ่แบบความในใจแบบว่าลูกเรานี่มันเป็นโรคแบบนี้ค่ะมันเกี่ยวกับหยังคิดในใจความที่ว่าแม่อยู่นำแต่ละมื้อหั้นนะ
ให้เศร้า ก็บ่ฮู้เนาะ เราก็บ่ฮู้จักสิเป็นนำหยัง
อืม
จักสิเป็นนำหยังจะแบบ เบิดปัญญาสิได้เบิ่งก็ได้แต่เบิ่งซื่อ
อืม
ก็คือ
จักสิว่าแนวใดวะ
แม่คิดแบบอยู่นำแม่แต่ละมื้อนี่แม่ก็คิดว่าว่า เป็นนำหยังแบบเพิ่นก็บ่ได้เว้าแบบไปผู้ดอกผู้เดียวบ่บ่ได้เว้าบ่คนเดียวนี่
บ่บ่ได้เว้าได้
บ่ได้เว้าคนเดียวอีก
หือ
อืมแบบมีแต่นั่งแบบนี้
นี่ละนั่งมานี่ละ
ก็บ่ปากบ่ติงมีแต่อยู่แบบซี้
นั่งมานี่ละ
เออ
ถ้าหาสิลุกอาบน้ำเฮาก็โจมลุก
แล้วก็ไป
อืม
ดึงไปแล้วอาบน้ำก็
เพิ่นย่างบ่ได้เนาะ
ไปแบบโหลดไปนะ
อืม
อื ม
อันดึงไปแล้ว
โดย
โดยๆๆๆๆ
โดนเพิ่นเนาะ
อืม
คนกำลังขึ้นว่าซั่นซะเนาะเป็นวัยยี่สิบห้าปี
แม่น เท่าใดนะยี่สิบสี่บ่อ๋อยี่สิบห้า
แม่น
กำลังเป็นสาวนี่โอ้ยเนาะ
กำลังเป็นสาว
อืม
ชีวิตบ่ฮู้ว่าเวรกรรมอีหยังเนาะแม่เนาะ
บ่ฮู้
นั่นแหละว่ะ
บ่ฮู้จักสิว่าหยัง
เป็นเวรกรรมหยังสิมาเฮ็ดเป็นแบบ
คือ
อืม
นี้เนาะ
ทางแม่ก็ได้ขอขมาแบบเวรกรรมแล้วบ่แบบ
โอ้ยเมื่อยแล้วนะเมื่อยแล้ว
เมื่อยแต่เฮ็ดบ่
เมื่อยเฮ็ดแล้ว
ได้ไปเบิ่งไปอันนั้นอยู่บ่แม่
เมื่อยแล้วนะ
เมื่อยแล้วเนาะ
เมื่อยแล้วนะอืม
เมื่อยเบิ่งแล้ว เพิ่นได้เว้าหยังแหน่เวลาที่เราไปเบิ่งหมอเบิ่งหยัง ในตัวน้องนี่
เพิ่นก็ สิเว้าแนวหยังแหน่เนาะเว้าอันนี้นั่นแหละอืม
ถ้าเราไปทางไสยศาสตร์ก็สิเว้าเรื่องแบบนี้เนาะถ้า
อืม
แม่น
อืม
ไปทางโรงหมอก็สิเว้าเรื่องประสาทเรื่องเส้น
อืม
แม่น
แม่นบ่แม่
แม่นมันก็สิบ่คือกันแต่แต่ละบ่อนก็บ่คือกันว่าซั่น
อืม
แต่อาการของน้องเพิ่นนี่แบบหนักกว่าน้องมะนาวน้องเต้าเนาะ
ซะ แม่น
เพราะว่าน้องเต้านี่เพิ่นสิเว้านำเว้าจาจักเบิดทุกคน
คนนั้นยังเว้าไล่อันนี้
แม่น
แม่น
มันบ่เว้า
แต่น้องเพิ่นนี่แบบสิหันหน้าเข้าแต่แจเนาะเพราะว่า
อืม
เวลาเห็นเรา
นั่งนี่
ถามนี่เพิ่นสิบิดหน้าเข้าแจตลอดเนาะ
หลานบ่
ถาม
อือๆๆ
อืม แม่นอยู่
หลานสองคน
คือแบบเพิ่นบ่แนมหน้าซุมเราเลยเนาะสาวทอง
แม่น
อืม
พอเราแนมหน้าเพิ่นแฮ่งหันหน้าเข้าแจตลอดเนาะเพิ่นบ่กล้าแนมหน้าเนาะแม่
อืม หรือว่าเพิ่นอายบ่เนาะ
บ่ฮู้นะ
ถ้าสมมุติว่าซุมลูกกลับนี่อยู่กับแม่สองคนนี่เพิ่นก็หันหน้าออกบ่แม่
แบบนี้ละ
แบบนี้คือเก่า
อืม
แต่เวลาแม่ถามเพิ่นก็บ่ตอบหยัง
นั่งเจ บ่
แต่สิรู้เวลาเพิ่นหิวข้าวบ่หิวแม่
เฮาก็เฮ็ดกินไว้ป้าไว้นั่นแหละ
แล้วเพิ่นลุกไปหากินเอง
ลูกหากินเอง
อืม
เครือหอย
อืม
โดยเนาะ
มันยังกล้วยมันยังน่าหอยไปสิมันดุกบ้านมันก็กินเอง
อืม
เออเพิ่นก็ยังรู้จักไปเอามากินเนาะ
อืมกิน
ปล่อยผ่านปล่อยคลานไปแล้ว
เวลาแม่เว้านำเพิ่นนี่ต้องแบบเว้าค่อยๆบ่หรือว่าเคยเว้า
อืม
อืมอืมอืม
เสียงดังนำเพิ่นบ่ เอาสิไปไสล่ะ
นั่งลงนั่งลง
หึ
อืมอืม
นั่งอยู่
น้องเพิ่นก็ตาตาจกงามที่เจือเนาะ
นั่งนั่งนั่ง
นอนบ่อยากนอนบ่
น้องเพิ่นอยากนอนได้จ้ะ
หือเป็นจั่งใดเนาะ
อืม
เป็นจั่งใดจื่อบ่ไผมานี่
เบิ่งดูเบิ่งดูจื่อบ่ไผแนวเบิ่งดู
คนนาเดียเขากล้องนะ
ยาเพิ่นดอก
จื่อดูไผ
เห็นบ่
ยาเพิ่นดอก
ไผ
แต่ก่อนเพิ่นงามงามใบหน้าเพิ่นเนาะ
ฮะ
อืม
แม่นแม่นคนเป็นคนเป็นคนโตอวบ
อ่ะ
แม่นเพิ่นคนอวบ
แต่
อืม
คนอวบ
ข้าวแต่ข้าวเพิ่นบ่ได้เป็นอย่างนั้นเฮาเอาเงินให้ไปหาซื้อแต่เครื่องสำอาง
อืมเพิ่นมัก
อืม
ทาอืม
เพิ่นมักสวยมักงามมักแต่งว่าซั่นจ้ะนี่นี่ฟัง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 ข้อยเว้าก่อนเด้อจะปิดว่าข้อยเว้าก่อนอันเจ้าอยากได้บ่สีนอกสีหน้านั่นจักอยากแต่งอยู่บ่
อืม
สีทาเล็บบ่
ทาบ่เฮ็ดเล็บเฮ็ดงามเฮ็ดสวยน่ะเฮ้ย
ว่านะแม่
เฮ้ย
เพิ่นสิชื่อมาให้ว่านะแม่
เอาบ่คือแต่เก่าหั้น
คือทางแม่นี่แบบบ่ได้สงสัยว่าเพิ่นแบบว่าอิหยังสาวทองแบบเขาเอิ้นว่าโดนคุณไสยบ่ผู้บ่าวอิหยัง
แม่นเนาะ
ของคันบ้านเอาบ้านเฮาสิเอิ้นว่าถูกของอะเนาะ
ทางแม่ก็ไปอยู่บ่เบิ่งเขาถือของ
เคยสงสัยบ่แม่
ไป
ไปอยู่บ่แต่ว่าบ่มีบ่เพิ่นว่า
ไปแล้วเพิ่นว่าติวิตเพิ่นว่าคนเฮ็ดเพิ่นน่ะ
อ๋อ
อืม
อืม
บัดนี้ไปปัวกับบ่เซาเด้
เพราะว่าน้องเพิ่นเป็นผู้สาว
โดย
อืม
หั้นนะเราก็เลยสงสัยแบบนี้เนาะ
เนาะ แม่น
ผู้บ่าวผู้แพ้วน่ะ
อืมอืมแต่ก็ได้เผาทั้งน้องเพิ่นตลอดบ่หรือว่าจั่งใดแบบป้าให้เพิ่
อืม
เผา
นอยู่ผู้เดียวอยู่บ่
บ่ได้อยู่ผู้เดียวเราก็เผาอยู่บ่มีคนป้าดอกมีผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งอยู่
อืม โอ้โอ้โอ้
เดียวกันไผสิกล้าปะเนาะลูกเราเป็นแบบนี้เราบ่กล้าปะเด้
อืม อืม ป้าบ่ได้รักษาอยู่ซี้แหล้ว
เพราะว่าเราก็เป็นห่วงเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิสมมุติว่าบ่มีไผเฝ้าเพิ่นบ่ฮู้
อืม
อืม
สมมุติว่าเพิ่นไปจักสิไปนำอยู่ไสเนาะ
เพิ่นก็เคยไปอยู่บ่แบบย่างไปผู้เดียวเพิ่น
อืม
บ่ไป
บ่ไปเนาะ
แต่เราก็บ่กล้าปล่อยเนาะ
อือบ่ไปไส อาหารบ่กล้าป้าเด้เราก็เผาอยู่เถียงแล้ว
เนาะ
อื
อื
ม
ม
เพราะว่าเพิ่นก็คือสิบ่มีสติเนาะเบิ่ง
อืม
คนจบเจือกันเนาะเฮ้ยช่างเป็นแท้อันนี้
เนาะ
โอ้ย
ซี้แล้วจังว่าบ่จักความเฮ็ดว่ะ
จบผู้งามเนาะบ่น่าสิมี บ่น่าสิเป็นแบบนี้เนาะสาวทอง
อืม
แม่นๆๆๆ
จักความเฮ็ดว่ะ
พ่อแม่ว่าสิได้กินเหือกินแรงเพิ่นแฮ่งเป็นแบบนี้ซ้ำเนาะหลายคนเดะในบ้านเราเป็นแบบนี้ก็
บัดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาได้ค่ะยามเฮ็ดนาเฮ็ดจักคน
มีแต่สองคนสามคนนะเห็นนะ
อืมทางเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ดเดะเนาะ
บ่
นั่งซี้แหละ
บ่ได้เฮ็ดหยัง
ต้องมี
อืม
พัง
ผู้อยู่นำเพิ่นแหน่เนาะ
เฮาลงน้ำนาก็พังแต่เสียงเพิ่นตีไม้แหละ
โอ
อ๋อ
โอ้เพิ่นตีไม้บ่
้
อืมหลังตึ้มแล้วเราก็ขึ้นมา
อืมเอ้าแบบ
อืม
เวลา
เพิ่นส่งสัญญาณบ่หรือว่าจั่งใด
สัญญาณชง
เราก็จัก
เฮ็ดเฮ็ดหยังอะนะ
เวลาเพิ่นสิกินข้าวอะเด้เพิ่นสิลุกไปกินข้าวเพิ่นสิตีก่อน
อืม
ตีแป้นตีหยังซัดแป้นทำหยัง
อืมๆ
ตึ้มเราได้ยินแล้วเราขึ้นมา
เวเว เวลาสิลุกกินข้าวแต่ละเทื่อต้องซัดไม้ถ้าซัดผ้า
อืม อืม ซัดไม้
เพื่อเป็น
ตี
หยังบ่งบอกว่าสิขึ้นมากินข้าวบ่เนาะหรือว่าเป็นหยัง
อืมต้องส่งสัญญาณตลอดเนาะ
แต่นั่นก็กินข้าว
อืม
แต่เวลาวันศีลวันพระนี่เพิ่นก็ปกติบ่แม่หรือว่าตอนกลางคืนนอนบ่หลับ
มันก็คือเก่ามันแหละฮอดมันศีลมันหยัง
ถ้าว่าเพิ่นได้ยินเสียงเพลงนี่เพิ่น รู้สึกบ่หรือว่าจั่งใด
เสียงเพลงคำว่าเสียงตู้เสียงหยังมันก็แบบว่า คนประสาทได้เนาะบ่อยากได้ยินนะ
อ๋อ
อืมอืม
บ่บ่
มันก็บ่อยากได้ยินเดี๋ยวนี้นะ
อื
เบื่อได้ยินอีก
ม
มันบ่อยากได้ยินได้คำว่าเสียงตู้เสียงหยังแฮงมันก็ ตามันก็แบบนึงนั่นแหละ
ก็ได้ยินนำ
อืม
อืมยินนำหู
หูแล้วเนาะ แต่ก่อนได้ยินเสียงตู้นี่เพิ่นสิไปแล้วเนาะ
อืม ไปตะกี้นะ
อืม
เฮานอนนี่บ่ได้หูเมื่อไปนะ
เพิ่นลุกไปเลย
อืม
ไปตอนนั้นเพิ่นไปได้เด้
อืม อืมอืม
ยินเสียงตู้เพิ่นสิมักเต้นเด้
อืม แม่นแม่นแม่น
อืม
คือทางนอกเพิ่นนี่ยืนบ่ได้บ่แม่หรือว่าต้องนั่งแบบนี้ตลอด
ได้ก็เอาลูกขึ้นไปก็ยืนนิ่งเกะอยู่นะ
อ๋อ
อืม
สาเหตุที่ว่าน้องเพิ่นย่างบ่ได้ก็คือนั่งหลายหั้นแหละเนาะ
อืม อืม
และเฮ็ดให้เอ็นจ่องว่าซั่นจ้ะ
อืม
มันไปบ่
คันว่าภาษา
เป็น
ได้เด้
บ้านเราเป็น
รอยเนาะ
อืม
รอยบัดนี้ค่ะ คันน้องเพิ่นย่างแหน่เดินแหน่ก็คือสิบ่เป็นหยังอันนี้บัดเราบ่ได้ออกกำลังกายเนาะ
อืม อืม
มีแต่นั่งแบบซี้มันก็
นั่งนั่งเดี๋ยวนอนนอนเนาะ
มักเป็นเออนอนแล้วนั่งกินแล้วนอนนอนแล้วนั่งแบบซี้
อืม
อายบ่เบิ่งดูนะ
อายบ่
ปีหน้ามาปีนั่นล่ะ ฮะ
อืม
จื่อบ่
กินบ่ขนมนี่
จื่อบ่
มักอยู่บ่
เพิ่น
กินบ่ขนมน่ะ
เพิ่นก็กินอยู่บ่
อันอัน
กิน
ลองไขเพิ่นดูแม่ขนมนี่
อืม
บ่กินเดี๋ยวนี้น่ะ
อืมอืม
บ่กินคันอยู่หมู่อยู่หลายคนนี่นะ
บ่ คนเฒ่ามันอยากกินเองมัน
อืม
เออ
ส่ำนี้มันบ่พอก็ได้กิน
โอ
คันเวลากินนี่กินหลายบ่
้
อืม ได้กินในว่าว่าเขา
เออ
อืมแม่ก็บ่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 ต่างใน
อืม
อืม
หูในตาบ่อยู่นำกันแต่ละมื้อก็
อืม สิได้เบิ่งไว้สิได้เนาะบ่จักคำเฮ็ดเฮาก็
เวลาเพิ่นปวดท้องนี่เพิ่นบอกจั่งใดแหน่เข้าห้องน้ำนี่
มันบ่ได้เข้าห้องน้ำพระเจ้าแหล้ว
เอ้าเวลาปวดหนักปวดหยัง
เพราะความอยากอายมันสิ ใช้เฮาบ่นอนให้เจ้าล้างพู้นแหล้ว
โอ้ทุกมื้อนี้แม่นี่เก็บ
อืม
อืม
เมี้ยนให้เพิ่นคือกับคนป่วยติดเตียงเนาะ
อืม อืม
อื
ถือว่าหนักกว่าน้องมะนาวเนาะ
ม แม่นน้องมะนาวยังเอาบอกเด้
แม่น้องมะนาวนี่บอกเด้
อืม
เพิ่นยังบอกได้ว่าเออแม่เราปวดถ่ายปวดเหี่ยวหิวข้าวอยากข้าวอยากกินนั่นอยากกิน
อืม อืม
บางเทื่อเรามาถ่ายซี้ก็ เอ่ออยากกินนั่นกินนี่เราก็ซื้อมาให้กินอยากได้นั่นได้นี่เราก็ซื้อมาให้เพิ่นจักบ่จักหยังเราก็ซื้อมาให้ถูกเนาะ
อา อืม
แม่น
อันนี้ทางน้องเพิ่นก็เพิ่นอยากได้หยังเราก็บ่รู้เด้เราก็
แม่น
เพราะว่าน้องเพิ่นบ่ได้
ยังบ่จักเพิ่นบ่เว้าบ่หยังเลยหั้น
อืม
เพิ่นนั่งเงียบเลยเนาะ
นะ แม่น
อืมๆ
โอ้ ก็ถือว่าสมควรเลย
แม่น
แต่ตนนี้ก็โอ้
เราบ่รู้ว่า
อืม
ระหว่าง น้องคนนี้แล้วก็ เอื้อยวางที่เอื้อยวางเนาะแล้วก็น้องเต้านี่
อืมไอ้ว่างน้องเต้า
มีน้องเต้าอาการดีกว่าหมู่เนาะเพราะว่าเอื้อย
แม่น
แต่ว่าน้องคนนี้สิหนักกว่าเอื้อยวางเนาะ
ไอ้ว่างอืม
อืม
เอื้อยวางก็ยังแบบ
อืม
หันหน้าเบิ่งแล้วก็ยิ้ม
แล้วก็ยิ้มแล้วก็จักเวลาเราถามน่ะ
แต่อันนี้นี่บ่เว้าบ่ปากเลยเนาะ
อืมแตกต่างกันอยู่
เป็นเคสที่สามเนาะสาวทองที่ว่าหนักเนาะ
ป่วยไปผู้เดียว อืม
แม่นแม่นเราก็หากก็เคยเห็นนะ
อืม
อื
ก็
อืม
ม
ข้อยก็ก็อยู่บ้านเดียวกันอยู่เนาะแต่เราก็บ่รู้ว่าเพิ่น
แม่น
อยู่นาได้บ่ได้เมื่อ
นั้นแม่นแม่นสิเป็นแบบนี้หั้นนะ
เพราะว่า แต่ก่อนนี่เพิ่นนี่หันแรงแล้วก็เพิ่นมักม่วนเนาะแต่เพิ่นก็อวบบ่ได้จ่อยแบบนี้
แม่น
อืม
แม่นแม่นเพราะคือแม่เว้าหั้นแหละเพิ่นไปแต่เต้นแต่ดองว่าจะจักอันเห็นหน้าตาเพิ่นป๊าดสีสิวสีแดงเนาะอัน
อืม เออ อืม
มักม่วนเนาะ
เพิ่นแต่งหน้าเพิ่นน่ะ
บ่ได้เว้าตะกี้นะ
แม่น
สีเด็บนี่ตลอดเลยสีเด็บ
แม่นเพิ่นมักแต่ง
อืม
ทาบ่ทาบ่สตอกสติ๊กก็ทาบ่
ก็ยังใครแต่ว่าบ่ได้แบบว่าใช้สูน้องเนาะเพราะว่าบ่ได้ใช้สูทางน้องเพิ่นบ่ได้ไปเด้
อืมบ่ได้ใส่
อืม
เด็บนี่ก็ดำนี่สิตัดให้ก็บ่ได้ตัด
เพิ่นเพิ่นบ่ให้ตัดบ่
อืม
บ่
อืม
จับก็ผุดไปโลด
อ้าวบัดยามเพิ่นนอนได้จ้ะ
บ่ตัด นอนก็ต้องบ่ได้
หรือว่า
คันว่า
อืม
จั่งใดเนาะหรือว่าขาดความอบอุ่นบ่อาการแบบนี้
เพราะ แม่น เพราะว่าทั้งน้องเพิ่นนี่บ่ได้กินยาเนาะเวลาเฮาสิจับ
บ่ได้กินเลยนี่
แบบเฮาสิตัดเล็บมือให้เพิ่นเพิ่นก็รู้สึกเนาะ
อืม อืม
อือๆ
หายื้อมือใส่มัน หัวมือก่อนโลด
ตื่นไวเนาะ
ตื่นไว้
อืม
หรือเป็นจั่งใดเป็นโรคหยังเนาะเป็นโรค
เพราะว่าน้องเพิ่นเคยแบบตกเฮือนบ่
ตกเฮือนอยู่ดิ
ตกเฮือนเนาะเพิ่นก็เลยแบบ
อืม
ย้านเลยนะ
อ่าแนวใดก็อย่า
อืม
เว้าแล้วก็
เนาะเราก็วอนผู้ใหญ่ใจบุญเนาะทุกๆท่านถ้าเพิ่นได้เข้ามาเห็นคลิปนี้ถ้ามีช่องทางใด
อืม
แนะนำมาให้เราเนาะว่าทางน้องเพิ่นอาการแบบนี้เป็นอาการหยังเนาะ
แบบปัวแบบใดเนาะ
แม่นປິ່นปัวแบบใดแหน่แบบนี้นะเราก็อยากรู้หรือว่าเป็นโรคซึมเศร้าบ่หรือว่าเป็นอ่าโรคอิหยังอ่าจั่งใดก็
ประสาทบ่
แม่นโรคประสาทหลอนบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
อืม
ทางเราก็บ่รู้ทางน้องเพิ่นก็บ่ปากบ่ติงว่าซั้นซะเนาะ
อืม
มีแต่อยู่แต่บ่นอนว่ะ
เฮา เฮาก็ไปหลายบ่อนพู้นเพิ่นว่าโรคจิตว่าเนาะ
อื
อืม
มันหลายอืม
อ๋อ
ม
ประสาทโรคจิตว่าประสาทร้อนว่า
โอ้แต่ว่าไปหมออยู่ในลาวนี่มีแต่ว่าโรคจิตเนาะ
อืมอืม
โดยๆแต่แต่ว่าหมอไทยนี่เพิ่นยังบ่เคยไปทางเราก็ช่วยแต่ทางหูทางตาแหละเนาะ
อืม แม่น
ก็ช่วยมาถ่ายทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งหั้นแหละทางเราก็ได้เนาะ
อืม
ถ้าว่ามีวิธีรักษาหรือว่าจั่งใดก็แนะนำมาทางทีมงานของเราก็ได้เนาะที่เป็นไผ
แม่น
ถ้าว่าอยากช่วยเหลือเขา
ใจดี
แม่น
มาเนาะอยาก
อืม
แม่น
แม่น
ช่วยเหลือทั้งน้องเพิ่นเข้ามาก็ช่วยเหลือเข้ามาทางเฮาก็ได้
เนาะยินดีเสมอเนาะ
แม่นแม่นหรือว่า
ก็
แม่น
สูงบ่เพิ่นตก
แล้วเฮือนนี่แต่ชูงแล้วตะกี้บ่เฮือนเก่าตะกี้บ่
อืม ส่ำเถียงนานี่บ่ความสูงของเพิ่น
คือว่ากลัวไปจาก
อื
สูงได้
มเอาหัวลงก่อนเลย
อืมหัวลงก่อน
เด็กน้อยเด้สมัยลิ้นหยอกกันแถม
อืมๆๆ
ไล่หยอกกัน
ตกอันนี้ได้เสาะเทือนเนาะ
แต่ว่าตอนเพิ่นตกนี่มีเลือดอิหยังออกบ่แม่
อืมกายเฮือน บ่ได้มีหยัง
บ่มีหยังออก
นั่นนั่นแหละก็ก็เลย
อืม อืม
ความคิดก็คือว่าสมองเคลื่อนหั้นแหละ
อืม
อ๋อ
อือๆ
อืม
เลือกกับหยังก็บ่ได้ออกมีแต่หากอย่างเดียว
แขนขาก็บ่ได้หัก
อืม
บ่
โอ้คันหักนี่เกี่ยวกับ
อืม
อืม
สมองเนาะ
มีแต่อ้วอ้ว
แม่น
อืม
โดยๆๆๆอะ
อืม
เนาะทางเราก็
เฮาเป็นกำลังใจให้
เป็นกำลังใจให้ทางครอบครัวแม่เด้อเนาะ
อืม อืม
ทางเราก็มื้อหน้ามื้อในก็สิมาโอ้ลมเยี่ยมยามใหม่เนาะบาง
ใช่
โอ้
เทื่อเราย้านน้องเพิ่นนี่ก็ขาดความอบอุ่นหรือว่าแม่ก็ได้อ่าเว้าม่วนเว้าม่วนหัวม่วนกับน้องเพิ่นอยู่บ่
อืม อืม อืม
บ่บ่คลายเครียดเนาะ
แบบบ่ให้บ่บ่อยากให้เว้าร้ายเว้าแรงหั้นนะย้านว่ากระทบกระเทบ
เออ อืม ก็บ่ได้ให้
อืม
เพิ่นหั้นนะ
อืมบ่ได้ให้
แม่น เดี๋ยวย้านเพิ่นกระทบกระทบแหน่แบบนี้หั้น
อืม
อืมอืมอืม
นะเราก็มีแต่
ยันน้องเพิ่นอยากนอนนะจ๊ะ
แม่นเราก็สิได้
อ๋อให้เพิ่นนอนซะเนาะ
แม่นเราสิได้ขอตัวเมือบัดนี้ค่ะ
อืม
นอนบ่ล่ะบ่
หึ
อยากนอนบ่
นอน นอนเด้อซะเด้อสิพากันเมือก่อนเด้อ
อืมเอื้อยก็สิบ่รบกวนแล้วเนาะ
แม่น
เป็น
ให้
แม่นแม่น
กำลังใจให้เด้อน้อง
ดีให้เซาไวๆเด้
ให้ดีให้เซา
หละเด้อ
อ
แม่น
โดย
อ่าอ่าอ่า
ให้ดีให้เซาไวๆเด้อเด้ออา
อ่าแม่ขอตัวเมื่อก่อนเด้อแม่เด้อ
อ่าสบาย
แม่นอา
สบาย
ดีเด้อแม่เด้อ
โดย สบายดี
โดยสบายดีเด้อน้องหละเด้อหายไวๆเนาะ
โดย แม่น
ขอให้มีผู้รักผู้ใหญ่เนาะ
หายดีให้เศร้า
แม่น
ได้เข้ามา
หายดีให้เศร้าอันแหล้วผู้ใด
เห็น โดย
กินเหือกินแห้ง
อยากบินอยาก
เนาะ
อืม
ปัวผู้ได้เนาะแม่เนาะเดี๋ยวเนาะ
แม่นลูกสาวเดียวเฮ้ย
อยากปัวอยากให้เศร้าเนาะ
โดยโดยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะมื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยมมายามทั้งน้องเพิ่นก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะก็ถือว่าอาการหนักอ่าแต่ทั้งน้องเพิ่นนี่ก็บ่มักปากเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ทางอาสาวแม่นี่ก็บ่ได้ล่ามโซ่พ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าแต่ก็มีแต่ทำร้ายตัวเองนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ถือว่าอาการหนักกว่าน้องมะนาวเนาะแต่ก่อนก็คืออ่าทางน้องเพิ่นได้ตกเฮือนนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ทางเฒ่าแม่ก็ได้ไปปิ่นไปปัวมาเบิดแล้วเนาะแต่ก็บ่หายบ่ดีบ่เซาเนาะถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะอยากช่วยเหลือทางน้องเพิ่นอยากให้สาวบัวเป็นสะพานบุญก็ยินดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบัวก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้เพราะว่าทางเฒ่าแม่นี่ก็กับทางน้องนี่ก็นอนแต่ไร่แต่นาเนาะก็บ่ได้เข้าเมือนอนอ่าอยู่เฮือนหรือว่าอยู่บ้านแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่ะจังใดก็เป็นกำลังใจให้ทางน้องเพิ่นเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็สู้ๆขอให้หายไวๆเซาไวๆเนาะเป็นกำลังใจให้ก็คือประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยจังใดก็สาวบัวก็สิได้กลับก่อนก็ฝากติดตามในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจหรือว่าถ่ายคลิปลงไปเรื่อยๆเนาะสาวบัวก็สิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
ลูกสาวหล้า